ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน วันนี้เรามากันที่เรื่องของหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิดกันค่ะ วันนี้ทางกอรมนภาค 1 มีการสานต่อโครงการนี้ที่จังหวัดภาคกลาง โครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด โดยมีท่านพลโทสุขสันต์หนองบัวล่าง ท่านแม่ทัพภาคที่ 1 เป็นประธานในการประชุมโครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด มีเจ้าหน้าที่ของทางกอรมนภาคที่ 1 และกอรมนจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง มาร่วมรับฟังแนวทางโครงการหมู่บ้านสีฟ้า และก็ตัวอย่างความสำเร็จของโครงการหมู่บ้านสีฟ้าในภูมิภาคอื่นๆ เพื่อจะได้นำร่องสำหรับการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด ในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง โดยมีคุณรัตนจันทร์ ศรีสำริดคณะทำงาน คณะกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภานำตัวอย่างในการดำเนินการหมู่บ้านสีฟ้าในแต่ละพื้นที่ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติอยู่ในที่แห่งนี้
เกี่ยวด้านความมั่นคงในพื้นที่ภาคกลาง 26 จังหวัดเนี่ยนะครับเพราะผมถือว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ผมจึงได้รับทราบว่ามีโครงการนี้อยู่ ก็เลยจะขับเคลื่อนในฐานะเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่ง ในการที่จะทำให้ เกิดพื้นที่ปลอดภัยหรือพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดน้อย หรือแทบไม่มีเลยก็ว่าได้ถ้าทุกคนมีความรู้ทุกคนร่วมมือร่วมใจประชาชนมีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจ เราก็สร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในพื้นที่เล็กๆและซึ่งผมคิดว่าถ้าเราทำได้ดี ก็จะขยายไปสู่ตำบลอำเภอหรือจังหวัด ซึ่งก็จะทำให้พี่น้องประชาชน สาขาอาชีพต่างๆเนี่ยกลับมาประกอบอาชีพได้ มันก็จะการแบ่งเบาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับอยู่ในขณะนี้ครับ
โครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิดเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน ท่านพลโทสุขสันต์หนองบัวล่าง ท่านแม่ทัพภาคที่ 1 ได้นำร่องให้ และก็กำกับดูแล แต่ในที่สุดแล้วโครงการนี้จะประสบความสำเร็จในหมู่บ้านใดๆก็ตามที่จะเป็นสีฟ้าจริงๆ ทุกภาคส่วนต้องร่วมกัน ทั้งชุมชนหมู่บ้าน มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มีคณะกรรมการหมู่บ้าน มีอสม.แล้วก็มีระบบการติดตามผู้เดินทางเข้าหมู่บ้านชุมชน ตามมาตรการในการดำเนินการ DMS TTA และให้ประชาชนสวมหน้ากาก มีระบบการคัดกรองบุคคลเข้าออกหมู่บ้าน และมีมาตรการมีเงื่อนไขระบบของหมู่บ้านอย่างเข้มงวด และถูกต้องตามกฎ จึงจะเข้าไปในโครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิดได้ และในครั้งนี้ยังได้ทหารมาช่วยขับเคลื่อนดูแล มาเป็นหลักให้กับชุมชนและหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง